ชาวบ้านตำบลแม่ปะ สิบเอ็ด หมู่บ้าน ยื่นหนังสือคัดค้านการก่อสร้างอาคารพาณิชย์ สาม ชั้น ใกล้กับโบราณสถานอายุ สามร้อย ปี พระธาตุเจดีย์พญาหนอกวินค่ะ ที่บริเวณหน้าสำนักงานองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ปะ อำเภอแม่สอด นายสิงห์คำอุสา ผู้ใหญ่บ้านพระธาตุหมู่ที่ เก้า ตำบลแม่ปะ นำชาวบ้านจำนวน สิบเอ็ด หมู่บ้าน ในพื้นที่ตำบลแม่ปะกว่า หนึ่งร้อย คน รวมตัวยื่นหนังสือถึงนายมานพยะเขียว นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ปะ เพื่อคัดค้านเจ้าของสถานประกอบการ ที่จะเข้ามาลงทุนก่อสร้างอาคารพาณิชย์จำนวน สาม ชั้น บดบังทัศนียภาพองค์พระธาตุเจดีย์พญาหนอกวิน ซึ่งเป็นโบราณสถานที่มีอายุเก่าแก่ถึง สามร้อย ปี โดยนายสิงห์คำกล่าวว่าเนื่องจากเจ้าของสถานประกอบการรายหนึ่ง จะดำเนินการก่อสร้างอาคารพาณิชย์สูง สาม ชั้น ติดกับข้างวัดพระธาตุสิริมงคลหมู่ที่ เก้า ถนนสายเอเชียแม่สอดถึงแม่ระมาด ทำให้บดบังทัศนียภาพองค์พระธาตุเจดีย์พญาหนอกวิน ซึ่งมีอายุเก่าแก่ถึง สามร้อย ปีประกอบกับการก่อสร้างจะส่งผลกระทบถึงองค์พระธาตุเจดีย์ที่ได้ขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถาน และเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของชาวตำบลแม่ปะ และเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ผ่านมา ได้มีการเจรจากับเจ้าของสถานประกอบการที่จะเข้ามาลงทุนก่อสร้างอาคารพาณิชย์สูง สาม ชั้น แต่ยังไม่สามารถตกลงกันได้ เจ้าของสถานประกอบการที่จะเข้ามาลงทุนก่อสร้าง ยังยืนยันที่จะก่อสร้างตามแบบเดิม ที่เข้ามานำเสนอคือจำนวน สาม ชั้น เมื่อวันที่ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ได้มีการประชุมหมู่บ้าน และเชิญชาวบ้านจำนวน สิบเอ็ด หมู่บ้านในตำบลแม่ปะเข้าร่วมประชุม ในที่ประชุมได้มีมติให้ทำหนังสือคัดค้าน และชะลอการก่อสร้างอาคารพาณิชย์ดังกล่าว ด้านนายมานพยะเขียวนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ปะ ได้เดินทางมารับหนังสือร้องเรียนด้วยตนเอง และรับปากว่าจะดำเนินการเรื่องนี้อย่างเป็นธรรม ถูกต้องและเหมาะสมต่อไป จึงทำให้ชาวบ้านพึงพอใจและแยกย้ายกันกลับ